สวัสดีคุณผู้ชมมันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุงนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยเล่น Roblox มาตั้งแต่แบบยุคเก่าๆนะครับผมตอนนั้นผมยังเป็นเด็กๆอยู่เลยนะผมเออแล้วก็ไอ เรื่องราวที่ผมจะเล่าก็จะเป็นแบบจากปากของผมเองนะผมจากความรู้สึกของผมเองนะตอนเด็กนะผม ก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมาเพิ่มนะผมถ้าถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็มาเม้นได้นะผม เรื่องที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ เงินใน Roblox มันไม่ได้มีแค่ Robux นะครับผมแต่ก่อนนะผมมันเคยมี เงินที่ชื่อว่า Tix นะครับผมยังไงแต่ก่อนนะผม login เข้าทุกวันนะครับผมมันจะมันจะได้วันละสิบ Tix นะครับ แล้ว Tix นะครับผมก็สามารถนำไปซื้อของได้นะผมเป็น เป็นเงินที่สามารถใช้ไปซื้อของได้นะผมของมันจะมีแบบสำหรับเอาไว้ใช้ Tix ซื้ออยู่นะผม มันจะสามารถใช้ Tix ซื้อหรือ Robux ซื้อก็ได้นะผมถ้าใช้ Robux ซื้อมันจะถูกกว่า Tix นะครับผม ถ้าใช้ Tix ซื้อก็จะใช้มากกว่า Robux อยู่พอสมควรนะผม แต่ก่อนนะฮะ แต่บางของบางชิ้นก็ไม่สามารถใช้ Tix ซื้อได้นะผมใช้แต่ Robux ซื้อได้นะฮะ ก็บอกเลยนะผมสายฟรีก็อยู่ได้นะผมมีชุดใส่มีอะไรใส่พวกนี้นะฮะ แต่ก่อนมีทั้งของฟรีมีทั้งของที่ใช้ Tix ซื้อได้นะผมบอกเลยว่าดีมากนะฮะ ก็ แล้วก็แต่ก่อน Roblox จะเป็นแบบไม่ต้องสมัครรหัสก็เล่นได้นะผมไม่ต้อง login นะผม แต่มันจะไม่ได้ Tix นะผมถ้า สมัครมันจะได้ Tix นะผมได้วันละสิบวันละสิบนะฮะ แต่ก่อนบอกเลยนะผมว่า Roblox ไม่ต้องสมัครรหัสเล่นนะผม ถ้าไม่สมัครรหัสมันจะเขียนว่า จี ยู วี เอส นะผมแล้วก็เกตปะน่าจะอ่านว่าเกตนะผม แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะผมโค้ดอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผมมันจะสลับให้เราทุกวันนะผมตอนเราเล่น ก็แต่ก่อนผมก็ไม่ได้สมัครรหัสเล่นนะผมสมัครไม่เป็นนะครับผมหลังๆผมก็มาสมัครนะผมผมก็ได้รู้จักกับ Tix นะครับผม แต่มาเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะผม ตอนผมป หก หรือม หนึ่งเนี่ยแหละ ก็มันแบบยังไงอะมันเอา Tix ออกไปนะผมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องเอา Tix ออกนะผม ทำให้ผู้เล่นใหม่ไม่ได้รู้จักกับ Tix นะผมเป็น เงินใน Roblox นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีเลยมีอะไรแล้วนะผม เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องแบบที่คนสมัยก่อนชอบเล่นอยู่นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ